ของอีบดี
จำได้บ่นี่ จำได้ในบอกคันบ่ผมสิประกาศให้
จำ
อีกรอบ ลืม
บอกมาเลยว่าจำบ่ได้ก็จำบ่ได้บอกมาเลยพระเยซูคนนี้เลยจำบ่ได้
เอา หน้าที่ที่เขารับผิดชอบคือดูแล จับผู้ดูแลกัน
พระเยซูละจำบ่ได้
นะครับ
พระเยซูคนใด
หนึ่งนะครับที่ประกาศให้อีกรอบ บารมีกับอาเขตบุญมีกับธนาพร ทองแหวน ทองแหวนนี่ บุญเลี้ยง
อ๋อบุญเลี้ยงทองแหวน
ไปนี่
นี่คือคนที่ดูแล
คนที่ดูแล ทองแหวนคือดูแลบุญเลี้ยงแล้วก็ ดำแก้วสีสุนทร สีทอง สุวพัฒน์นะครับสภาสุวพัฒน์นี่ดูแลทองใบ คำใบแล้วก็สมพรคำใบ เรียมชินวงศ์ดูแลสมเกียรติมากมี สมใจสายเรืองนี่ดูแลบัวทองดูแลพักดี ดูแลสภาพกันจะ
เป็นโตบอกให้บัดดีโอ้ยม่วง
สุมาลีหงสนิทนี่ดูแลอภิรักษ์บุญเรือง
เอาลืมไปเลยว่ะ
พิกุล ทองบุญแจ้งนี่สมศักดิ์สมหวัง บุญชอบนี่ดูแลเพียร
เพียร
เพียรนี่ดูแลบุญชอบ นงนุชนี่ดูแลสุริยาปีดี ภักดีนี่ดูแลสมพงษ์ สมพงษ์สะสมข้าม
บ่มีปัญหา บ่มีปัญหาเลย
ธนาพรดูแล สมหมายนี่ดูแลวิไลสุพรรณ วิไลคำใบเด้อ สุพรรณหวังสุขนิกรดูแลสุบรรณ สุบรรณนี่ดูแลทูลบรมเวช นิกรดูแลพทุชาติสุภัทราดูแลสงวน ทัศนีโต๊ะสิงห์นี่ดูแลไพรัต ทัศนีสิงห์ใหญ่ดูแลบุญถมสมดวนสมบูรณ์ สมดวนซื้ออีหลีในอันนี้เขาคือว่าสมดวน
สมดวง
แต่เมื่อเขาซื้อสมควร คือในทะเบียนบ้านซื้อสมดวน ผัวยายทอง
โอ้
จำนวนแผงฤทธิ์
สมควรแผงฤทธิ์สมควรสมควร
ดำรงฤทธิ์นี่ดูแลคำนางทองมีประสิทธิ์โอ้มีแต่ของแท้
ของแท้
ลุงละวันดูแลสมใจรัชพลสมบัติ สมใจสลับสีดูแลสำราญพัดดวงดาว บุญเลี้ยงดูแลสุวัชชัย ทองปานดูแลแดง โอ้ได้ดูแลหัวน้ออยู่สุรินทร์ สุธรรมาดูแลมงคล คำผัน ประมูล ทองอินวันไพรวัน คำผันนี่คือ น้องเมียไส้น้องยายแววน้องไส้ยายแววบ่อ้วน
อ๋อ
มันซื้อคำผัน
คำผันบ่ล่ะ
มันใหญ่มาอยู่บ้านเฮาดุนแห้งแล้วได้นั่น
ง่อย
เป็น10 20 กว่าปีแล้ว
คำผัน คำผันคำผัน
อาเขต บรมเวทดูแลสมบัติเอานี่นะครับนี่คือครูบัดดี้ ที่จับแล้วก็สอดเบิงนะครับนี่คือกลุ่มเป้าหมายนะครับนี่คือกลุ่มเป้าหมายที่มีการสมัครใจเขาร่วมโครงการลดละเลิกนะนี่ นะครับ
นายบุญถมดูแลใครไหม
อีม่วงต้องดูแลเฮาให้ดีเด้
บุญถมบ่
อย่าให้เฮาเป็นโรคเป็นภัย
ก็ว่าไปแล้วได้หนึ่งหัน
มีแต่คนดูแลบุญถมมีคนดูบุญถมบ่ได้ดูแล
บุญ
ดูแลเจ้าของ
พ่อใหญ่สมแล้วเบิ่งเจ้าของแล้วก็พอแล้วพ่อใหญ่สมนั่น
หลายสภาหลายบ่คนดูแลสภาก็กินเหล้าเนาะเขาก็เอาสภาดูแลกัน
เอาสภาดูแลกันนั่นแหละ
สัญญาใจเลยเด้ สัญญาใจเลยเด้สัญญาใจ
ดูแล เอาทุกคนคือได้สัญญาใจกันแล้ว
สัญญาใจกันแล้ว
สัญญาใจกันแล้ว ว่า ในช่วงนี้ คำว่าดูแลตรงนี้หมายถึง
พ่อใหญ่พบบ่มีไผดูแลแล้วแล้ววะ
ว่า
เอาพ่อใหญ่ถม
โอ้มือนั้น ผมบ่ได้เข้าร่วมประชุมเนาะเลยก็บ่ได้โอเค บุญชอบนี่ละดูแลกัน บุญชอบ
น้องอาทิตย์ก่อนมีคนซื้อเบียร์มาให้หิว3 ขวด โอ้ผมสัญญาใจแหละแต่ว่าโครงการกินเมื่อไหร่ก็ เลยบ่กิน
นะครับฉะนั้น
บ่กินแล้วอ่ะ
คือเฮาก็บ่สามารถที่ไปกำกับว่าเฮาสิไปห้ามเพิ่นได้ดอกแต่ว่าทุกคนก็อยู่ในใจ
แต่สัญญาใจแหละเด้อว่า เขาโครงการสสเลยบ่กินแล้ว
นะครับเอาใจมาวัดกันแค่นั้นล่ะ สิไปเว้าคือการที่ไปพูดคุยเฮ็ดจังได ถ้ามันบ่เหนือบากว่าแรงบ่สร้างความรำคาญบ่สร้างความยุ่งยากในครอบครัว บ่สร้างปัญหาในครอบครัว ตรงนั้นก็บ่ว่ากันบ่เป็นหยังนะครับกินแล้วก็ฮู้หน้าที่เจ้าของ แต่ถ้าครัวเรือนใดนะครับที่พี่น้องเห็นพฤติกรรมที่บ่เหมาะสม สภาพของเฮานี่ล่ะสิเข้าไปดูแลก็ขอให้ สภานี่ ทุกคนนะครับ ได้รายงาน พฤติกรรมพฤติการต่างๆในครัวเรือนนั้นๆนะครับกะหมู่เฮาก็สิ ไปขอความร่วมมือกับของครัวเรือนนั้น นะครับไปครัวเรือนใดบ่สามารถเข้าไปคุยได้ก็ ให้อีกคนใดคนหนึ่งนะครับหรือสภาหมู่เฮานี่เขาไปจัดการบ่ได้จัดการ นะครับบ่จะเป็นเรื่องเรานะ ทุกๆเรื่องนะครับทุกๆเรื่อง
ตอนนี้ไผดูแลพ่อใหญ่ศรีตอนนี้ พ่อใหญ่ศรีอาละวาดเด้อเขาว่าประสิทธิ์อาละวาด
ประสิทธิ์นี่
ผู้ใดดูแลประสิทธิ์พ่อใหญ่ลงไปหยังจะคือบ่เบิ่ง
ประสิทธิ์
พ่อใหญ่ลงไม่คนเบิ่งนี่คือบ่เบิ่งประสิทธิ์
พอใหญ่ลง
เราอาละวาดอยู่
อีนี่อีกคู่เรื่องหนึ่งนะครับก็เลยรับรายงานเมื่อวานกับ พี่สาวยายเผาไปหาผม ว่าถ้าเมาเข้าไปแล้วก็ไปอาละวาดอยู่เฮือน ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับครัวเรือน พ่อใหญ่สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวหมู่เฮาสิเข้าไปจัดการนะครับ คือผมเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนหลายครั้งแล้ว เข้าไปแล้วก็บ่ปากบ่เว้านะครับ เป็นทั้งที่เป็นครัวเรือนที่บ่ขาดแคลน บ่อึดอยากอีหยังเด้นะครับ แต่ว่ามีปัญหา เพราะว่าอีกคนหนึ่งก็หูหนวก อีกคนหนึ่งก็เว้าบ่ฮู้เรื่อง แล้วก็เลยซ่ากัน เว้าอีกอย่างหนึ่ง คุยไปอย่างหนึ่ง แล้วก็เว้าดู เว้ากันดู ก็ถือซ่ากัน แล้วก็เดี๋ยวหมู่เฮาสิพาทีมสภานี่เข้าไป เอาสภามื้อใดหมู่เฮาสิเอาเข้าไป เอามื้อนี้เลยบ่
ส่งตัวแทนไปก็ได้ดอก บ่ได้ฮู้ว่ากับพิเศษ เขาเว้าบ่ได้ เขาใจฮ้อนนำกัน
ไม่ ไปคุยนี่ก็บ่แม่นสิไปตีลาวเด้
ว่าไปจัดการทางว่าเนาะ คือว่าไปจัดการสองคน
ก็ไปถามสาเหตุอีหยังจังใด เป็นอีหยังจังใด ยัง เนาะ
เอาถุงปุ๋ยเด้อ ครอบหัว
แล้วอยู่เฮือนบ่ล่ะมื้อนี้
อยู่
อยู่แล้วเนาะ
แล้วก็เงียบแล้ว
เพราะว่าปัญหามันเกิดแล้วก็เราบ่สามารถที่ไปแนวเกิดในครอบครัวเจ้าของ มาทีนี้ก็แก้กันบ่ได้ พี่น้องก็บ่อยากสิมาเว้ามายุ่งนะครับ ลางครั้งอาจใช้อาวุธรุนแรงเข้าใส่กัน ฉะนั้นหมู่เฮาต้องเข้าไปนะครับ ไปบริหารจัดการในเรื่องนี้ สาเหตุก็คือเรื่องเหล้า ถ้าเราบ่เมาเหล้า เราก็ดี บ่เป็นหยัง ถ้าเรากินเหล้าเมาเข้าไปแล้ว ก็ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องหมู่เฮาต้องไปจัดการบริหารจัดการนะครับ ในครัวเรือน ซึ่งเป็นครัวเรือนผู้สูงอายุ ครัวเรือนผู้พิการนะครับ เป็นกลุ่มเปราะบาง
จะหันก็ไปหาได้ร่ำเกี่ยวสีแน่
จัดการให้เด้อ จัดการเลยเด้อ
เขาก็คอยเป็นคอยไปอีก คุณเฮือนคุณพ่อดำบอกเฮือนหนึ่ง เนี่ย <laughs> นะครับ เอา ฉะนั้นก็ขอให้สภาของเฮานะครับ ไปซอยกัน เว้าคุยซอยกัน ว่าสาเหตุจากอีหยัง <laughs> กะเอาสภาเฮานี่แหละ เดี๋ยว ว่าที่นี่ปัญหาที่พวกเฮา